กฎแห่งกรรมน่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำ ทั้งทางกายวาจาและใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นผู้ตั้งกฎนี้ขึ้นมา ไม่ได้สร้างโลกนี้โลกหน้า ไม่ได้สร้างนรกสวรรค์ รวมไปถึงอบายภูมิต่างๆเพียงแต่พระองค์ ไปรู้แจ้งเห็นจริง ในเรื่องราวเหล่านี้ ด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และนำมาบอกกล่าวให้พวกเราได้ศึกษา เพื่อเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่หลงไปทำผิดพลาด หรือทำบาปอกุศลทั้งหลาย เราเนี่ยเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องเชื่อพระพุทธองค์ เชื่อว่าทำดีได้ดีจริง ทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วจริง ฉะนั้น ต้องมันสั่งสมบุญกันบ่อยๆ แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้บาปอกุศลได้ช่อง นอกเหนือจากการอบรมใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อไม่ให้กระแสบาปผ่านเข้ามาในใจ เพราะสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เมื่อใจของเราใสบริสุทธิ์ กระแสทานแห่งบุญ ก็จะบังเกิดขึ้นในใจเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น ต้องรักษาใจให้ใสๆ ให้ใจอยู่ในบุญ อยู่ในธรรมะตลอดเวลากันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในพระวินัยปิฎกมหาวรรคว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ธรรมะบทนี้ มีความหมายลึกซึ้งทีเดียวนะจ๊ะ ผู้ที่สามารถพิจารณาธรรมะบทนี้ได้ แสดงว่าตระหนักในกฎของไตรลักษณ์ ที่มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา หมายเอาสังขตธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อเกิดขึ้นได้ก็มีวันดับไปได้ สมุทัยธรรม คือธรรมที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ได้แก่กามตัณหา ภวตัณหาและวิภวตัณหา เมื่อตัณหาเกิดขึ้นในจิตของเราได้ ก็สามารถที่จะใช้นิโรธธรรม เพื่อดับตัณหาเหล่านั้น ไม่ให้เกิดขึ้นในใจอีกต่อไปได้เหมือนกัน ผู้ที่สามารถพิจารณาเห็นอริยสัจสี่ได้อย่างนี้ ก็คือผู้ที่ได้ธรรมจักษุ มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันนั่นเอง สำหรับวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่าง ของผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของอุบาลีคฤหบดี ผู้เป็นศิษย์ของนิครนนาตบุตร ที่หลวงพ่อได้นำมาเล่า ติดต่อกันหลายวันแล้วนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่อุบาลี กล่าวขอถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งมาแล้วสองครั้ง แต่พระพุทธองค์ก็ทรงถามย้ำว่า จงใคร่ครวญให้ดีก่อน แล้วจึงตัดสินใจ การที่มนุษย์ผู้มีชื่อเสียงเช่นท่าน ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำเป็นการดี การที่ตรัสเช่นนั้น เพราะอุบาลีคฤหบดี เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและเลื่อมใส พวกนิครนมาช้านาน ถ้ารีบแสดงตนเป็นอุบาสก คนจะครหาได้ว่า พวกนิครน พบนิครน ก็ถึงนิครนเป็นสรณะ พบพระ ก็ขอถึงพระเป็นสรณะ เพราะเคยมีบุคคลผู้มีนิสัยงอนแง่นมีใจโลเล ได้เคยปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน แต่บาลีคฤหบดีน่ะเป็นบัณฑิต มีปัญญามาก อีกทั้งตนเองมีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่แรกพบอยู่แล้ว จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้อยคำที่พระองค์ตรัสเตือนสติมันนั้น ยิ่งทำให้ข้าพระพุทธเจ้า มีความชื่นชมยินดี ต่อพระองค์ยิ่งนัก เพราะว่าในสมัยก่อน เมื่อข้าพระองค์ตัดสินใจ ประกาศตนเป็นสาวกของอัญญเดรัจฉีเท่านั้น พวกยะเดรัจฉีก็รีบรับเป็นสาวกทันที แล้วพากันเที่ยวประกาศไปทั่วหมู่บ้านนาลันทาว่า อุบาลีคฤหบดี เป็นสาวกของพวกเราแล้ว แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า กลับตรัสบอกข้าพระองค์ ให้ไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้านี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นครั้งที่สาม ขอพระผู้มีพระภาค ทรงจำข้าพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสก พูดถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า อุบาลีคฤหบดี เป็นผู้มีจิต นุ่มนวล สมควรได้สดับอมตะธรรม ที่จะเป็นเหตุให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว จึงเริ่มตรัสอนุบุพพิกถา ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่เหมาะสม กับผู้ที่ยังครองเรือนอยู่ มีความลุ่มลึกไปตามลำดับ เป็นการฟอกจิตใจให้หมดจด เป็นชั้นๆจากง่ายไปหายาก เพื่อยกจิตของผู้ฟังให้พร้อม ที่จะรับฟังอริยสัจต่อไป ดุจผ้าที่ซักฟอกสะอาดแล้ว ย่อมย้อมสีชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยทรงเริ่มแสดงทานกถา พรรณนาคุณของการให้ทาน เช่น ทานเป็นเหตุแห่งความสุข เป็นทางมาแห่งสมบัติทั้งหลาย เป็นบุญที่ก่อเกิดโภคสมบัติทุกอย่าง ศีลกถา เป็นการพรรณนาคุณของศีล ว่าเป็นที่พึ่ง ที่อาศัย เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมความดีทั้งปวง เป็นเครื่องเหนี่ยวใจให้ได้ไปสู่สวรรค์ เป็นเครื่องป้องกันภายในสังสารวัฏ ทำให้ไม่พลัดไปเกิดในอบายภูมิ และทรงสอนว่า สมบัติทั้งหลายในโลกนี้และโลกอื่น ล้วนอาศัยศีลเป็นที่พึ่งที่อาศัยทั้งสิ้น สัคคกถา ทรงพรรณนาคุณของสวรรค์ว่า เป็นภพที่พรั่งพร้อมด้วยเบญจกามคุณ อันเป็นทิพย์ มีความละเอียดประณีต และสุขมากกว่ากามคุณอันเป็นของมนุษย์ มีความน่ารักน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ กว่ารูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ธรรมารมณ์ทุกชนิดในเมืองมนุษย์ ที่ตรัสเช่นนั้น ก็มีพุทธประสงค์ เพื่อให้ผู้ฟังเบื่อหน่ายในกามคุณอันเป็นของมนุษย์ เพราะผู้ครองเรือนส่วนใหญ่ ใจยังข้องเกี่ยวอยู่กับกามคุณอยู่มาก แสดงกามาทีนวกถา พรรณนาโทษและความเศร้าหมองของกาม ว่ากามนั้นมีคุณเล็กน้อยแต่มีโทษมาก มีความเศร้าหมองมาก มีสุขน้อย แต่มีทุกข์มากเป็นต้น กามทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์ หรือของทิพย์ ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะนำความสุขมาให้ อย่างแท้จริง ล้วนทำให้ใจตกต่ำ และเป็นเหตุให้ข้องเกี่ยวอยู่ในกามภพ กามคุณคือเครื่องเหนี่ยวรั้งใจ ไม่ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จึงทำให้ไม่รู้จักความสุขอันเป็นอมตะ หรืออันเป็นบรมสุข ทรงแสดงเนกขัมมานิสังสกถา อานิสงส์ในการออกบวช เป็นการพรรณนาคุณของการที่ใจเหินห่างจากเบญจากกามคุณ ว่ามีความปลอดโปร่งโล่ง เบาสบาย มีอิสระเสรี เป็นต้นทางที่จะนำไปสู่การเสวยบรมสุข ในพระนิพพาน ซึ่งเป็นเอกันตะบรมสุข นั่นก็คือ จะต้องบำเพ็ญเนกขัมมะ เพื่อแสวงหาสุข ที่เกิดจากความสงบวิเวก สงัดจากกามวิตก พยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบว่า อุบาลีคฤหบดี มีจิต ปราศจากนิวรณ์ มีจิตผ่องใสเต็มที่แล้ว ก็ทรงแสดงสามุกังสิกะเทศนา หมายถึงการประกาศพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง โดยไม่ต้องมีใครเชื้อเชิญให้แสดง คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ด้วยพุทธลีลาอันหาผู้เปรียบมิได้ ครั้นพระธรรมเทศนาจบลง ธรรมจักษุ ที่ปราศจากธุลี ก็บังเกิดขึ้นแก่อุบาลีคฤหบดีว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านได้เป็นพระอริยเจ้า ผู้มีพระรัตนตรัยภายใน เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ครั้นอุบาลีคฤหบดี ได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ก็หมดความสงสัยในพระรัตนตรัย แล้วก็ได้ทูลากลับบ้านไป ด้วยจิตที่ผ่องใสมาก มีความสุขมากทีเดียว จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ผู้ที่ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิตนั้น มีอยู่สองประเภทด้วยกันคือ ผู้ที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว อย่างต่ำก็ได้เข้าถึงกายธรรมโคตรภู หรือกายธรรมพระโสดาบัน รู้จักเนื้อแท้ของพระรัตนตรัยภายในแล้ว ไม่ใช่เป็นเพียงการนับถือ โดยจิตที่เลื่อมใสเท่านั้น แต่เป็นผู้มีความศรัทธา ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แม้จะมีใครมาบอกให้เลิกนับถือ แล้วชักชวนให้ไปยึดเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ก็จะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด ส่วนผู้ขอถึงพระรัตนตรัยจนตลอดชีวิต ประเภทที่สอง คือผู้มีความเลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระรัตนตรัยภายนอก แต่ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรม ไม่รู้จักพระรัตนตรัยภายใน จิตใจยังไม่มั่นคง แม้จะปฏิญญาว่าจะนับถือพระรัตนตรัยจนตลอดชีวิต แต่อาจเปลี่ยนใจไปนับถืออย่างอื่นได้ ดังนั้น เมื่อลูกๆทุกคนเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้แก่ชีวิต ในสังสารวัฏ ก็ให้มันทำใจหยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ